ออก มาแล้
ออกมาแล้วจ้าพี่น้องว่างเว้นจากภารกิจสงครามมาพายเรือครับทหารไทยแลนด์กับทหารสปปลาวทหารไทยแลนด์ไปทหารเรือทหารเรือในน้ำดอกประดู่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงไล่บนไล่บี้กับทหารสปปลาวในน้ำไก่ทองไก่ทองเพชรชุมพลไก่ทองเพชรชุมพลทหารแฝงแฝงบริคำใสดูสิว่าเรือดีเรือดังเรือดีเรือดังในน้ำดอกประดู่ดอกประดู่จะสยบทหารสปปลาวได้หรือไม่ได้
ว ได้หรือไม่ได้พี่น้องท่านผู้ชมพี่น้องทีมเรือกองเชียร์ก็มาเชียร์กันบอกว่าทหารเจอทหารด้วยในเที่ยวนี้ดูลักษณะนี้บอกว่าทหารไกรทองเพชรชุมพลอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งสปปลาวเริ่มจะพายลอยหน้าลอยตาหนีอยู่หรือเปล่าดอกประดูจะไล่บี้ไล่บี้ไล่ขยี้ทันไหมดอกประดูเริ่มสับแล้ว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 อัดขึ้นมาปับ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 จะทันหรือไม่ทัน
100 เมตรสุดท้ายทันไม่ทันไม่รู้เริ่มจะเข้าน้ำดีประดูหรือว่าดอกประดูเริ่มจะเข้าน้ำดีเอาแล้วไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้เอาแล้วไก่ทองไก่ทองไม่จะบนนะบอลหนีรอดไม่รอดประดูจะแซงประดูจะแซง
มาดู มาดู
จะแซง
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 มาดูเพื่อน
จะแซงเพื่อน
เข้าเส้นชัยโว้ยไม่ทันครับ
เส้นชัย ทันไหม
ไฟไหม้สำเพ็ง กรรมการสุดหล่อไม่รอช้าไหม้อีกแล้วครับ ไฟไหม้อีกแล้วตัดสินเรือล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินทหารสปปลาวในนามไก่ทองเพชรชุมพลครับพี่น้องโว้ยทหารไทยแพ้ทหารลาว
แม่สาวแก้มเรือทหารเรือแพ้